คือสภาพคนหมุนนะ สาม
เอาแล้วนะ
อ่ะฮะ
สองสามสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดี วันนี้เราจะมาทำเครื่องบินพลังยางกันนะคะ กลุ่มเรามีสี่คนนะคะ แต่อีกคนนึง หาย หาย นะคะ เครื่องบินพลังยางของพวกเรานะคะ สภาพหน้าตาก็จะเป็นอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เครื่องบินของเรานะคะ เกิดจากการที่เราซื้อมาแต่ว่ามันพัง ไม่ใช่มันพังหรอกค่ะ เล่นแล้วมันพัง มันอ่อนแอมากเลยค่ะทุกคน เราจะไปดูวิธีการบินแล้วก็วิธีประกอบ วิธีการทำกันนะคะ ไปกัน ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เรามาร่างแบบ ของปีกเครื่องบินกันนะคะ เราจะใช้ส่วนท้ายนะคะ เพราะว่าส่วนท้ายเป็นอะไรที่อ่อนแอมาก เราจะใช้แค่ส่วนเดียว ที่เหลือสั่งมานะคะทุกคน แล้วเราก็ตัดนะคะ แล้วเราก็จะได้ อันนี้เป็น เราซื้อมาแล้วก็ประดิษฐ์แบบผสมผสานนะคะ อันนี้นะคะสิ่งที่เราทำเองก็คือจะเป็นตรงข้างหลัง เพราะว่าน้องอ่อนแอมากเวลาลงแล้วถ้าเกิดว่าข้างบนมาลงน้องจะหักง่าย แล้วก็ตรงนี้นะคะจะเปลี่ยนจากแกนกลางเป็นตะเกียบ แล้วก็ยางในการประกอบนะคะ แล้วก็ติดกาวร้อนค่ะทุกคน แล้วเราก็สานยางใหม่นะคะ ยางเก่าขาดแล้ว เพราะตอนสั่งมามันอ่อนแอแอมากเลย แล้วอันนี้ก็เป็นอันที่เราประกอบขึ้นมาใหม่นะคะ นี่นะคะขั้นตอนการทำ การทำก็คือเอาตะเกียบนะคะ มาสอดใส่กับตัวนี้ สอดใส่ นั่นแหละ สอดใส่ แล้วก็ยางนะคะ มาสอดตรงนี้นะคะ แล้วก็ดึงอ้อมมาฝั่งนี้ เพื่อให้มันอยู่นะคะ ข้างหลังเราก็ประกอบขึ้นมาใหม่ แล้วก็เราก็ดัดเหล็กข้างล่างนะคะ เพื่อจะเอามาใส่ ให้มันเป็นสภาพนี้นะคะ เพราะว่าเหล็กมันเราไม่สามารถเจาะตะเกียบได้ เราไม่มีความสามารถพอนะคะ ทุกคน เบิ่งค่ะ เห็นไหมคะ เห็นค่ะ ตามนั้นแหละ สภาพน้องก็ยับหมุนอุ้ยปุ้ยนะคะ ไม่ต้องสงสัยเพราะว่าเราบินหลายรอบเกิน น้องอ่อนแอมากๆ หนึ่ง สอง สาม
เดี๋ยวก่อน ก่อนที่เราจะไปรับชมวิดีโอ เรามาฟังหลักการทำงาน การบิน พลังยางและสภาพยืดหยุ่น กันก่อนดีกว่าค่ะ ใช้แรงบิดจากการคลายตัวของยาง มาหมุนใบพัด เพื่อสร้างแรงฉุดหรือแรงผลัก ให้เครื่องบินได้เคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ ไม่มีระบบวิทยุบังคับ และกลไกใดๆ
วิธีการบินของเครื่องบินพลังยาง หนึ่ง หมุนใบพัดให้ยางมีความยืดหยุ่น สอง จับตัวใบพัดและตัวเครื่องบินพร้อมในการปล่อย สาม ปล่อยตัวใบพัดและ
ตัวเครื่องบินพร้อมกัน โดยใช้แรงผลัก ให้มีแรงผลักที่กระทำต่อเครื่องบินทำให้เครื่องบินบินไปข้างหน้า
พลังยาง คือ พลังของการหมุนรอบของยางเพื่อช่วยในการบิน หากหมุนรอบของยางมากจะทำให้มีแรงมาก สามารถช่วยให้เครื่องบินบินอยู่บินอยู่ได้นานมากขึ้น
สภาพยืดหยุ่น คือ ลักษณะที่วัตถุสามารถกลับคืนรูปร่างรูปทรงเดิมได้ หลังจากที่แรงมากระทำต่อวัตถุ เช่นเดียวกันกับเครื่องบินพลังยางที่สามารถเคลื่อนบินได้ เกิดจากสภาพยืดหยุ่นของเส้นยาง เครื่องบินที่บินไกลขึ้นอยู่กับสภาพยืดหยุ่นของเส้นยาง และใบพัดของเครื่องบิน
สอง สาม ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เรามาร่างแบบ ของปีก เฮ้ย พี่เบาๆหน่อย หนึ่ง สอง สาม